สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Empires&Allies นะครับ แน่นอนครับเกมนี้นะครับ เกมของค่าย Zynga นั่นเองนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็โดยตัวเกมแล้วนะครับ หลักๆเป็นเกมสร้างเมืองนะครับ คล้ายๆกับเกมสร้างเมืองอื่นๆนั่นเอง แต่จุดต่างของเกมนี้ก็น่าจะเป็นตามชื่อนะครับ สร้างเมืองแล้วก็ ต้องมีพันธมิตรนะครับ คือในตัวเกมนี้เราสามารถ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนในการสู้รบกับคนอื่นได้นะครับ คือต้องหาพันธมิตรเยอะๆนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะ นัดกับเพื่อนแล้วไปลุมคนอื่น ก็น่าจะได้ครับในอนาคต ก็ อันนี้นะครับ เป็น เมืองที่ ถูกเราโจมตีไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถมาเก็บรางวัลได้ ภายใน 3 หรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ภายในตัวเกมแบ่งเป็น ยูนิตภาคพื้นนะครับ ภาคพื้นก็จะเป็นอันนี้นะครับ บาแลกเนี่ยครับเป็นตัวสร้างนะครับ ก็จะมียูนิตน่ารักน่ารักออกมาให้เราเห็น แล้วก็ ภาคท้องทะเลนะครับ ก็จะเป็นเรือแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีภาคอากาศนะครับ 3 ภาคนี้นะครับ ที่ใช้เล่นในตัวเกม อีกทั้งยังมีระบบ quest ย่อยๆนะครับ ให้เราเล่นอยู่ตลอดนะครับ เราก็จะสนุกสนานกับมันได้นะครับ เพราะว่าทุกการก่อสร้างของเรานั้นล้วนมีรางวัลทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบการ invasion นะครับ การไปโจมตี ประเทศของเพื่อนฝูงนั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็น quest ออกมาให้เราเล่นอีกเช่นกัน การที่เราจะไป เยี่ยมเพื่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ภาคอีกนะครับ ก็คือไปเยี่ยมปกตินะครับ คือไปช่วยเหลือเพื่อน เก็บผลผลิตหรือว่าช่วยย่นเวลาการผลิตนะครับ หรือว่าเราจะไป บุกนะครับ ไปโจมตีเพื่อนก็ได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง invade นะครับ ลองใช้ visit กันดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคำสั่ง visit นะครับ เราก็ จะสามารถ ช่วยเพื่อนทำงานได้นะครับ 5 ครั้งต่อวันต่อคนนะครับ อันนี้ใช้หมดแล้วนะครับ โอเค กลับเมืองเรา ครับ เรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ invade นะครับ เราก็จะเข้าไปโจมตีประเทศของเพื่อนเรานะครับ 6 ชั่วโมงนะครับ โจมตีได้1ครั้ง ก็ เลือกโจมตีแบบไม่หมางใจกันแล้วนะครับ โจมตีแบบ โจมตีอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเมื่อมันใช้เรือเราก็จะใช้เรือนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่า ตัวไหนชนะอะไรนะครับ ดูได้จากไอ้โบนัส against เนี่ยนะครับ 3 อัน แล้วก็ดูลักษณะของ unit ของศัตรูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เลือก unit ที่เราได้เปรียบนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเรือแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้เปรียบแล้ว เราก็ใช้ตัวเดียวลุยดูนะครับ เก๋ามากว่างั้น ยิงมาเข้าไปครับ ได้เปรียบมากจริงๆครับ สามารถใช้เรือ1ลำชนะเรือ2ลำได้ อันนี้ก็ตรงกับสุภาษิตที่ว่ายิงเรือลำเดียวได้เรือสองลำนะครับ ไม่ใช่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปยึดทะเลนะครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าเรายึดพวกบ้านอะไรพวกนี้เวลาสู้เสร็จก็จะได้หัวใจดำเนี่ยนะครับ เป็นคนใจดำนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้พวกเงินทองอะไรอีกนะครับ ประมาณนึงครับ เราก็ยังสามารถมาช่วยเพื่อนโจมตีคนที่แบบมาลุกลานประเทศได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นหลักๆของเกมนี้นะครับ นอกจากนี้ในตัว quest นะครับ ยังเป็นแคมเปญย่อยๆให้เราเล่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นฉากโลกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมี unit ที่มาลุกลานประเทศของเรานะครับ เราก็จะเรียก สู้มันเป็นด่านๆไปนะครับ ก็จะเป็นเกาะๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เกาะที่1นะครับ สู้ชนะหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ สร้างสรรค์นะครับ เล่นได้ไม่เบื่อเลยครับ เป็นอีกเกมที่ผมชอบนะครับ สำหรับ ในตัวเกมคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับ อ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถจะค้าขายกับผู้เล่นอื่นได้ด้วยนะครับ ด้วย สิ่งก่อสร้างที่ชื่อว่า Marketplace เนี่ยนะครับ คือเราก็สามารถจะแอด พวกแร่ธาตุเข้าไป ในตลาดได้นะครับ ว่าเราต้องการขายอะไร แล้วก็ถ้าเพื่อนเราเข้ามาใน ประเทศเราแล้วนะครับ ก็จะสามารถจิ้มไปที่ Marketplace เนี่ยครับ สามารถซื้อได้นะครับ ในที่นี้ก็ใส่น้ำมันไป100ถังนะครับ ยังขายไม่ได้สักถังครับ โอเคครับผมก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Empire and Ally นะครับ เกมนี้ ส่วนคราวหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับกับ Channel นี้นะครับ On the Moon นะครับ